สวัสดีครับท่านผู้ชมนี้เรากลับมาอยู่ที่การรีวิวรถของ Autoinfo Online นะครับก่อนหน้านี้บางท่านจะเห็นไปแล้วว่าเราได้รีวิว Honda Civic รุ่นล่าสุดไปแล้วรอบคันนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ชมก็กดดูได้จากลิงก์ข้างล่างใน description นะครับหรือถ้าอยากจะรับทราบข่าวสารและสาระสนุกๆของเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับนะครับส่วนเรื่องสเปครอบคันเนี่ยคาดว่าเราก็ทำการรีวิวไปแล้วคราวนี้เราจะมาเน้นการขับขี่นะครับเจ้า Civic รุ่นล่าสุดเนี่ยรูปทรงภายนอกสวยงามแบบนี้เขาจะขับขี่ดีแค่ไหนแต่ก่อนที่เราจะออกไปขับเราจะขอดูในสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นั่นคือข้างใต้ของรถคันนี้กันรวมถึงช่วงล่างของเขาได้ยินมาว่าเขาปรับปรุงมาเป็นพิเศษนะครับจะดีแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ลองมาดูข้างใต้กันนะครับว่า Honda Civic รุ่นใหม่เป็นยังไงนะฮะอ๋อนี่ นี่คือจุดหนึ่งที่ผู้ใช้ Civic รุ่นเดิมมักจะเจอปัญหานะคือว่าแผ่นรองข้างใต้เครื่องยนต์เนี่ยมักจะมีการฉีกขาดแต่ผมพบว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยผมรู้สึกว่าแผ่นปิดของเขาเนี่ยมีความแน่นหนามากขึ้นนะเป็นพลาสติกค่อนข้างหนาทีเดียวนะฮะแล้วแผ่นต่อไปก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะผมว่า ลักษณะของเขาเนี่ยไม่ค่อยยื่นลงมามากเท่าไหร่นะ แม้รถคันนี้จะค่อนข้างเซ็ตมาช่วงล่างที่ผมว่าค่อนข้างลงมานิดหนึ่งนะผมว่าถ้าต่อให้ใครโหลดรถเนี่ยน่าจะ ไม่มีปัญหาตรงนี้เหมือนเขาก็แก้ไขมาระดับหนึ่งนะฮะว่าแผ่นปิดใต้ท้องเครื่องมีความมิดชิดมากขึ้นนะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับช่วงล่างด้านหน้าก็ไม่ต่างจากรุ่นเดิมมากนะครับแต่เขาก็มีการบอกว่ามีการปรับให้จุดยึดแรงต่างมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับแต่ผมพบว่า ให้ feeling ของรถยุโรปดีนะฮะมีแผ่นรองเนี่ยแผ่นรองเขาจะมิดชิดดีมากทั้งซ้ายและขวาเลย ก็ถือว่าเขาก็อัปเกรดความ เนียบของเขาอีกขั้นหนึ่งแม้แต่ใต้ท้องรถนะถือว่าใช้ได้เลยฮะรุ่นนี้ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้เห็นนะคือช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่ม track หรือความกว้างของ ช่วงล่างด้านหลังขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะก็ถึงจะเล็กน้อยแต่ว่าได้เรื่องของ ผลดีของความมั่นคงในขณะขับขี่แน่นอนนอกจากเรื่องความกว้างแล้วเนี่ยเขายังเพิ่ม จุดบูชต่างๆให้มีความ แน่นแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับสังเกตว่าท่อเขาจะเป็นท่อคู่จริงๆนะครับแบบว่าคือร้อยตรงกลางมาตรงๆแล้วก็ แยกซ้ายขวานะครับ Civic รุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่ท่อหลบในละรุ่นก่อนหน้าเนี่ยของตัวซีดานนี่เป็นท่อหลบในนะใครจะแต่งท่อก็ลำบากหน่อยแต่ตัวนี้เป็นหม้อพักทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ ท่อก็ยิงออกโดยตรงเลยแล้วก็ส่วนกันชนเขาก็ว้าวออกไปแล้วใครจะ ถ้าเกิดว่าไม่ตกแต่งก็ถือว่าสวยอยู่แล้วนะแต่ว่าใครจะตกแต่งก็ยิ่งง่ายฮะอาจจะเปลี่ยนแค่ปลายก็ได้คุณก็ได้ท่อสวยๆยิงออกมาเหมือนรถสปอร์ตพันธุ์แท้แล้วซุ้มล้อของเขาเนี่ย เขาใช้การพับเก็บซุ้มล้อด้วยนะครับเราสังเกตข้างนอกไม่ค่อยเห็นแต่ลองแบบ ซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยผมเห็นว่าเอ๊ะเออจริงด้วยนะว่าซุ้มล้อเนี่ยเขามีการ พับเก็บขึ้นไปได้แล้วเรียบร้อยขึ้นนะฮะ ก็ได้เรื่องความเรียบหรูเรียบร้อยในตัวแล้วก็อาจจะมีจุดผลพลอยได้อย่างหนึ่งนะก็คือการติดตั้งล้อแม็กเนี่ยน่าจะใส่ได้ขนาดใหญ่ขึ้นสำหรับใครชอบแต่งล้อแม็กเพราะว่าสเปซของซุ้มล้อเนี่ยเขามีเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะ ถือว่าเป็นจุดน่าสนใจครับของซีดานระดับนี้แน่นอนว่าจุดสำคัญของการมาวันนี้ของเราก็คือการรีวิวการขับขี่ดังนั้นไม่รอช้าครับเราไปกันเลยดีกว่าครับ ผมจะลองวัดอัตราเร่งดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ช่วงต้นนี้ไม่ค่อยหวือหวานะ แต่พอมานี่มาเยอะนะฮะ โอ้โห อืม คือจะบอกว่า ถึงแม้เราจะวัดอัตราเร่งนี้ก็ตามนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าการเร่งของเขาเนี่ยเน้นความต่อเนื่องนะ คือมันจะไม่ใช่แบบมาช้าแล้วก็แบบมาแบบเยอะเลยทีเดียว เขาจะเน้นการ ถ้าเป็นกราฟเนี่ยเขาเป็นกราฟเส้นที่แบบตรง เกือบจะตรง แล้วก็เน้นความ smooth นะฮะต่อเนื่อง ถือว่าน่าสนใจนะฮะ แม้ผมจะกดลึกนี้ก็ตาม แต่ว่าลักษณะของอัตราเร่งเนี่ยมันจะไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากอะไรนะครับ คือโหมดขับขี่ของเขาเนี่ยรุ่นใหม่เขาจะมีโหมดขับขี่ด้วยกันหลายอย่างนะครับ คือโหมด Econ เน้นความประหยัดนะฮะ โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบของเขาเนี่ยมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ สูงกว่ารุ่นที่แล้ว ห้า แรงม้าด้วยกัน เขามีการปรับเรื่องของวาล์วแปรผันให้มีความหลากหลายขึ้นนะฮะ ถือว่าน่าสนใจทีเดียว เขาบอกว่าก็มีความใกล้เคียงกับ Honda Accord มากขึ้น เพราะ Honda Accord เนี่ยก็อย่าลืมว่าเขาจะมีเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ยนะเขาบอกเขาเอาระบบดังกล่าวเนี่ยมาใช้กับ Civic รุ่นใหม่มากขึ้น ผมว่าจุดเด่นของการปรับปรุงของเขาเนี่ยอาจจะไม่อยู่ที่สมรรถนะที่หวือหวาอะไรนะ แต่อยู่ที่การใช้ที่ยืดหยุ่นนะครับ เห็นว่าผมใช้ความเร็วไม่สูงมาก หกสิบ เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมขับได้สบายเนี่ยไม่มีอาการ turbo lag พอเติมคันเร่งขึ้นไป ก็มีการตอบสนองได้ทันทีนะฮะนี่ผมบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบอันนี้เนี่ยมีการใช้งานที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ด้วยนะครับ คนว่าไอ้นี่เป็นรถแบบเครื่องยนต์รถสปอร์ตหรือเปล่า เครื่องยนต์แรงๆอะไรก็ไม่เสมอไปนะครับ เนี่ยเราขับแบบสบายๆเจ็ดสิบลองเติมความเร็วดูนะครับ ถือว่าการตอบสนองถือว่าทำได้ดีนะครับ มีอาการรอนิดหนึ่งพอมีเรากดลึกนะฮะ แต่ว่าความเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็ไต่มาที่ร้อยหนึ่งละ ร้อยหนึ่งรอบเครื่องยนต์นี่ค่อนข้างต่ำนะ สังเกตนะว่าผมความเร็วร้อยหนึ่งรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ปลายๆกับ พันห้า พันหกร้อย ถือว่าใช้ได้ฮะ คืออยากอธิบายว่าจุดเด่นของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ย ถ้าเราใช้ boost ไม่สูงมากไฟไหลๆในขับทางไกลนะฮะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย รอบต่ำงี้จะมีข้อดีไงรู้ไหมฮะ นั่นคือจะประหยัดน้ำมันนะฮะ คือบล็อกก่อนอันนี้ก็มีเหมือนกันว่าถ้าเราใช้แบบอัตราเร่งที่ไม่หวือหวานะ ใช้ความเร็วคงที่ไปเนี่ย มันจะมีความประหยัดแบบเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่เองแหละฮะ ผมเคยทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าๆก็ได้เนี่ย คือประมาณร้อยหนึ่งนิ่งๆเนี่ยได้ประมาณสิบปลายๆเลย ถือว่าประหยัดใช้ได้ฮะ ถ้าเราขับรู้แบบนิสัยของเครื่องยนต์นะฮะ จะให้เน้นประหยัดก็ทำได้ครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ ถัดจากบุคลิกของเครื่องยนต์นะฮะ เรื่องพวงมาลัยเนี่ยผมรู้สึกพอใจกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ พวงมาลัยเขาเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ คือไม่ได้ไม่ได้หนักถึงขั้นแบบหนักอึ้งอะไรเหมือนรถยุโรป แต่ว่าผมว่ามีความมั่นคงมากกว่ารุ่นที่แล้วเล็กน้อยนะครับ ผมว่าจุดนี้เขาปรับมาดีเหมือนกัน แต่ว่าการตอบสนองเนี่ยถือว่าค่อนข้างได้ดังใจนี่ไปเบาๆก่อนนะฮะ คือน้ำหนัก มีความเหมาะสมดีมากนะครับ แล้วก็ได้ความมั่นคงในการบังคับควบคุมด้วยขณะที่ช่วงล่างเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า Honda เนี่ยเขาจะชอบเซตให้รถยนต์เนี่ย ในช่วงแรกๆของการยืดยุบนะครับ เน้นไปทางนิ่มไว้ก่อนนะฮะแม้แต่ เอฟ ซี หรือ เอฟ เค ก็ตามก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ ผมคิดว่าใครที่ชอบหนึบๆอาจรู้สึกว่าช่วงล่างนุ่มไปหรือเปล่า แต่ความจริงมันมีข้อดีฮะช่วงล่างที่นุ่มๆในช่วงแรกเนี่ยคือแบบ มันจะสามารถ absorb พื้นได้โดยเฉพาะพื้นประเทศไทยเนี่ยเห็นถนนนะมันจะมีแบบ ไม่ได้เรียบๆเส้นเดียวนะฮะจะเป็นลอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ความนุ่มเนี่ยจะช่วยได้ ช่วยให้ตัวรถเนี่ยสามารถนวดไปตาม สภาพการจราจรได้อย่างแนบเนียนนะครับนี้ แต่ผมรู้สึกว่าเขาที่เขาเพิ่มเข้ามาในความนุ่มในช่วงแรกเนี่ยคือความหนึบ อาจจะเป็นข้อดีฮะสำหรับการใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเพียงบล็อกเดียวไปเลย เขาเลยสามารถเซตช่วงล่างไว้ให้เหมาะสมกับสมรรถนะยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผมอธิบายตอนเริ่มต้นรายการนะว่าเอ๊ะ ดีช่วงล่างของ เอฟ ซี เอฟ เค บางคนบอกว่านิ่มไปหรือเปล่า มันอาจจะพอดีกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เพราะว่าขึ้นรุ่นก่อนนั้นเนี่ยเขามีเครื่องยนต์สองบล็อกด้วยกัน คือเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปเขาจะเป็นรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปของซีดานจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ยนะครับ ในช่วงล่างพอใช้ร่วมกันเนี่ยบางทีเอ๊ะ อาจจะพอดีกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย แต่อาจจะนุ่มไปนิดนึงสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ แต่คราวเนี้ยเขาใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวไปแล้ว การ setting ต่างๆ เขาก็สามารถมุ่งไปที่ความเหมาะสมของสมรรถนะจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนี้ได้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากเลย เนี่ยขับนี้ผมไต่ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ รู้สึกนิ่งดีมากพวงมาลัยก็นิ่งดีฮะ แน่นอนว่าอาจจะมีความนุ่มอยู่บ้างเพื่อการนวดไปตามถนนอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าความนิ่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะไปลองโหมดสปอร์ตกันดูนะ โหมดสปอร์ตเนี่ย ก็สไตล์เครื่องยนต์ ซี วี ที นะ คือรอบเขาจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ ก็ลองกดดู โอ้โห ถือว่าเร่งได้ดีนะเนี่ย อืม คือผมว่าเขาเน้นการการส่งกำลังที่ต่อเนื่องขึ้นนะฮะ และโหมดสปอร์ตเนี่ยรอบเครื่องยนต์เนี่ยสูงขึ้นเล็กน้อยตามสไตล์เครื่องยนต์ ซี วี ที นะ แน่นอนรุ่น อาร์ เอส จะมี Paddle Shift มาให้นะ แต่ว่าแทบไม่ต้องใช้เลยนะ ถ้าเราใช้โหมดสปอร์ตที่เหมาะสม แล้วก็การเหยียบคันเร่งอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผมว่าอัตราเร่งเขาก็ไหลมาเรื่อยๆนะฮะ โอ้ช่วงล่างนี้ ลงสะพานนี้ไม่มีสั่นนะฮะ ถือว่ามั่นคงดี เราไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าไปได้สบายนะครับ Paddle Shift เขาแน่นอน เจ็ด จังหวะนะครับ นี่อยู่จังหวะที่ เจ็ด อัตราเร่งใช้ได้เลยนะฮะ คืออย่างผมว่านะเขาปรับปรุงส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเพื่อเพื่อการส่งกำลังที่ต่อเนื่องนะครับ อัตราเร่งผมว่าก็ยังน่าจะใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านะ เดี๋ยวผมค่อยมาวัดตัวเลขกันดูคร่าวๆนะ ผมดูการขับขี่แบบไม่ต้องดูตัวเลขใช้ความรู้สึกเข้าว่าเนี่ย ส่งกำลังได้ต่อเนื่องนะครับ แช่ความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เข้าโค้งก็ยังนิ่งอยู่นะพวงมาลัยก็นิ่งนะครับ เป็นผลจากการปรับปรุงช่วงล่างโดยเฉพาะด้านหลังให้มีความมั่นคงมากขึ้นเนี่ย ขับสนุกดีครับใช้ได้เลยมั่นคงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบก็เป็นที่นิยมในการไป modify อะไรกันนะฮะ อันนี้เป็นความต้องการแต่ละคนที่ผมว่าแต่ว่าถ้าเราไปด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมรรถนะก็เหลือเฟือแล้วครับอาจจะไม่ได้แรงหลังติดเบาะนะฮะแต่ว่าความต่อเนื่องและความไหลลื่นเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นเข้าคู่กับช่วงล่างแล้วก็การบังคับควบคุมที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับลองดูกันดูอ่าโหมด Econ นะครับเน้นความประหยัดนะ โหมด Econ นี้จะเป็นยังไงนะครับโหหลักๆก็คือคันเร่งเนี่ยเขาจะตอบสนอง ค่อยเป็นค่อยไปขึ้นเล็กน้อยเนี่ยรอบจะไม่สวิงมากเนี่ยผมเหยียบแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเห็นไหมรอบจะไม่ค่อย ตอบสนองเร็วเกินไปนะครับ คือจะช่วยการประหยัดเนี่ยคือบางทีการไปเท้าบางคนอาจจะไม่นิ่งพอนะครับไปกดแล้วรอบมีการกระตุกหรือสวิงเนี่ยมันจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุนะครับก็โหมดนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับการขับ อัตราเร่งคงที่ไหลๆไปนะครับนี้ก็เป็นการลองให้เห็นนะครับว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่แบบ เครื่องยนต์เทอร์โบแล้วจะต้องขับกันดุเดือดอะไรนะฮะขับประหยัดก็ได้ครับอย่างที่ผมว่า เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายดีมากโดยว่าการปรับปรุงเขาทั้งช่วงล่างและเครื่องยนต์ให้มีการใช้งานที่ยืดหยุ่นขึ้นแบบนี้เนี่ย เป็นรถที่น่าจะ ตอบสนองอารมณ์การขับขี่ของหลากหลายนะคุณแม่บ้านจะขับสบายๆก็ได้ หรือจะขับแบบเพลินๆชิลๆความเร็วสูงหน่อยความเร็วสูงก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบของ Civic รุ่นนี้แหละครับข้างหน้านี่ถนนโล่งเนี่ยนะเรามาลอง handling อยู่คร่าวๆนะว่าผมลองดูครับตรงนี้ สังเกตว่าอาการเขาถือว่าดีมากนะฮะ เขาถือว่าการหักเลี้ยวเนี่ยถือว่าทำได้ รวดเร็วและมั่นคงเนี่ยหักเลี้ยวมาตัวรถไม่มีการย้วยเนี่ยลองหักดีๆนี่นะนี่คือลักษณะของเอ่อช่วงล่างที่เซตมาดีนะครับแม้จะมีอาการโคลงอยู่บ้างที่ความเร็วที่มีความนุ่มนวลนะครับแต่ว่าเขาก็เซตให้มีความมั่นคงด้วยนะครับลองหักเลี้ยวทีหนึ่งนะ ฉะนั้นในการหักเลี้ยวเนี่ยผมว่าทำได้ดันใจแทบไม่มีระยะพวงมาลัยฟรีเลยนะฮะ เนี่ยหักได้โอเค มีจุดหนึ่งที่เขาปรับปรุงให้นอกจากสมรรถนะแล้วก็ช่วงล่างนะการหักเลี้ยวเขาทำได้ดีเลยนะครับนี้ผมที่ขับมาผมลองเปลี่ยนเลนนะมันเป็นเจอนันหันปึ๊บ นี่ฮะขึ้นพวงมาลัยนี่เดี๋ยวรถก็กลับมาอยู่ในทิศทางตรงเหมือนเดิมอย่างง่ายดายนะฮะ อาการโคลงมีบ้างนะเดี๋ยวผมว่าเขาเซตให้นุ่มหนึบนะนี้มีจุดหนึ่งที่ผมสังเกตคือ ระบบเบรกของ Honda Civic รุ่นใหม่เนี่ยนะผมรู้สึกว่าช่วงต้นที่ผมเหยียบสังเกตผมเหยียบเบาๆเนี่ย ความเร็วจะหน่วงช้าๆนี่เหมือนเขาเผื่อไว้สำหรับการขับขี่ในเมืองแบบชะลอเนี่ยคือแบบมันจะไม่จิกซะเดียวในช่วงต้นนะคือ Honda เดิมเนี่ยมันดีช่วงต้นจะจิกนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้คงปรับให้แบบเหมือนการขับขี่ในเมืองเนี่ยมันเราผมแตะตอนที่ผมแตะเบาๆนะฮะ มันจะค่อยๆลงไปแต่ว่า ถ้าลองกดลึกๆสักนิดนะฮะก็ คือเหมือนต้องกดเกินครึ่งนิดหนึ่งนะฮะเกินครึ่งนิดๆมันถึงจะมีแรงหน่วงชัดเจนเหมือนว่าคงเซตว่าช่วงเนี้ยถ้าการกดลึกขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเบรกที่ต้องการระยะเบรกที่สั้นขึ้นหรือมีความกระทันหันมากขึ้นนิดนึงมันถึงจะหน่วงชัดเจนนะฮะ แต่ถ้าค่อยๆแตะเบาๆเนี่ยเหมือนเราชะลอหรือเนี่ยสมมติเราจินตนาการได้แบบกำลังขับรถรถติดกันอยู่วิภาวดีอย่างเงี้ยนะก็ขับไปช้าๆแล้วก็ชะลอเขยื้อนชะลอเนี่ย ระบบเบรกจะค่อยๆตอบสนองนะฮะแต่แต่ถ้าใครไม่ชินจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแตะเบาๆแล้วรถมันยังดูไม่ค่อยหน่วงความเร็วเท่าไหร่นี่ก็คือเป็น character ที่เขาเซตมาในลักษณะนี้ตอนนี้เองนะต้องเข้าใจลักษณะของมันนิดหนึ่งนะครับสำหรับระบบเบรกสำหรับอีกหนึ่งระบบที่เขาติดตั้งมาให้ทุกรุ่นย่อยซึ่งผมถือว่าเป็นจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมของ Honda Civic รุ่นล่าสุดนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐาน อี แอล รุ่นกลาง อี แอล Plus หรือว่ารุ่นท็อปอย่างนี้ อาร์ เอส นะครับนั่นคือ ระบบ Honda Sensing ที่เขามีได้ได้แก่ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับ ผมชอบการแสดงผลของ Civic รุ่นนี้นะสังเกตว่าจอตรงกลางนะเขาจะบอกหมดเลยครับว่าเบื้องหน้าเรามีอะไรอยู่บ้างมัน detect อะไรได้บ้างนะครับแม้เขาจะใช้ ระบบเขาจะใช้กล้องเป็นหลักก็ตามนะครับเนี่ยแต่ว่า ด้วยความทันสมัยแล้วก็การประมวลผลของโปรแกรมเนี่ยมันสามารถ มีความชันฉลาดขึ้นนะครับ เห็นไหมว่าถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ยเขาจะมีภาพจางๆของรถอยู่ข้างๆนะ ให้บอกบอกว่าเอ๊ะถึงแม้ไม่ได้บอกขวางทางอะไรแต่เขาก็รู้นะว่ามีอะไรอยู่เนี่ย มีรถใหญ่อยู่นะแม้รูปเป็นรูปรถบรรทุกแต่ว่าเป็นรูปเป็นรถรถใหญ่นะฮะ แล้วข้างหน้าก็เป็นรูปรถที่อยู่ข้างหน้าเรานะ นี่เราตั้งความเร็วว่าแปดสิบนะครับนอกจากเอ่อ Adaptive Cruise Control แล้วก็มีระบบ รักษาตัวรถให้อยู่กึ่งกลางเลนนะครับ การรักษารถที่อยู่กึ่งกลางเลนเนี่ยคือเขาไม่ได้รอให้เราไปอยู่ขอบข้างๆนะเนี่ยผมปล่อยมือได้ชั่วคราวชั่วเดี๋ยวผมจะรอให้เป็นทางโค้งหน่อยนะ ไม่ทางโค้งเนี่ยผมลองปล่อยมือดู อ่าข้างหน้าเบรกก็เบรกพวงมาลัยก็เลี้ยวช่วยชะลอความเร็วด้วยอ่านี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ Honda Sensing อันนี้เนี่ยเขาก็ชะลอผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะฮะตอนนี้ความเร็วตอนนี้หกสิบสองเราตั้งไว้แปดสิบเขาก็ชะลอให้ทันทีนะเว้นระยะห่างไว้ตั้งได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ผมอยากแนะนำว่า Honda Sensing เนี่ยก็ระบบ Adaptive Cruise อะไรต่างๆหรือว่าการ รักษาตัวรถให้อยู่กลางเลนเนี่ยคือจะช่วยการผ่อนคลายในการขับขี่นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องมาคอยประคองพวงมาลัยบังคับพวงมาลัยมากเกินไปก็แค่ประคองแบบสบายๆเราจะต้องประคองอยู่นะฮะอย่างที่รู้กันมันไม่ใช่ระบบ Auto Pilot อะไรนะฮะอันนี้เห็นนะทางโค้งนิดหน่อยเขาจะช่วย เลี้ยวตามที่ผมแสดงให้เห็นเฉยนะเขาเลี้ยวตามนะฮะ อ่านี่แหละฮะไปตามทาง เราตั้งเอาไว้แล้วถ้าเปลี่ยนเลนเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยว lane departure จะทำงานนะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ได้เรื่องความสะดวกสบายนะครับวันนี้แต่ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าสนใจครับที่ผมว่าระบบของเขาเนี่ยใช้กล้องล้วนๆแล้วก็ ผมถามว่าแล้วมันต่างจาก Honda Sensing อันเดิมยังไงคันรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มเติมเข้ามาคือ การเวลามีรถเนี่ยหยุดข้างหน้าเราจนหยุดสนิทเช่นติดไฟเขียวไฟแดงนะฮะ ถ้ารถคันหน้าเขยื้อนเนี่ยเขาจะ เตือนเตือนมีไฟเตือนและมีเสียงเตือนนั่นเองแต่ไม่เขยื้อนให้นะแค่เตือนเฉยๆเวลาเปลี่ยนความเร็วนี้ความเร็วมันก็จะตามขึ้นมาในแปดสิบสองนะพอมันระบบพบว่าข้างหน้าโล่งแล้วเขาจะเพิ่มความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ร้อยหนึ่งนะฮะ อย่างที่รู้กันนะฮะว่าถ้าเป็นระบบที่เขาใช้การมองเห็น เส้นถนนเป็นหลักเนี่ย ฉะนั้นการขับขี่ก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจขับไปข้างหน้าไม่ใช่แบบเล่นมือถือหรือว่าละสายตาจากถนนมากไปนะฮะอย่างที่รู้กันนะประเทศไทยนี่ บนท้องถนนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเช่นแบบขับขับไปเขา ซ่อมถนนอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยลองดูขึ้นสะพานดู บางที่เขาก็ซ่อมถนนนะฮะซ่อมถนนก็ไม่มีมันก็ไม่มีแบบ ไม่มีเลนมาให้ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เห็นนะครับว่าในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาจะใช้หน้าจอแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลนะฮะ เขาเขาสามารถเปลี่ยนโหมดได้เขาจะใช้ลูกกลิ้งทางในบนก้านพวงมาลัยทางซ้ายมือเขาจะเปลี่ยนทางเนี่ยจะเปลี่ยนนี่ทางซ้ายมือนี่จะเหมาะไปที่การใช้งานพวกโทรศัพท์หรือว่าระบบความบันเทิงนะครับเห็นนะว่านะต่อบลูทูธ ยู เอส บี อะไรต่างๆนะก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้หรือว่าจะ customize ก็ได้นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบว่าจะ ซ่อนรายการบางอย่างออกไปได้นะครับ ตามที่ตามต้องการนี่คือด้านซ้ายมือนะครับนี้ส่วนด้านขวามือก็จุดเด่นดีนะครับจุดเด่นเขาเขาก็จะใช้ลูกกลิ้งนี่เหมือนกัน เลื่อนว่าเนี่ยนี่เป็นข้อมูลน้ำมันนะฮะการประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็นี่เป็นทริปการขับขี่ต่างๆนะฮะ มีเข็มทิศด้วยนะฮะนี้ <laughs> แล้วก็มี Drive Safety คือเขาจะตรวจจับว่าจะมีอาการเมื่อยล้าหรือไม่เนี่ยเพราะผู้ขับ ขับเป็นระยะยาวทางไกลหรือเปล่าอะไรเงี้ย Drive Safety ก็มีกระทั่งการแจ้งเตือนของการรัดเข็มขัดนะฮะแล้วก็การบำรุงรักษาอะไรต่างๆนะทีนี้แน่นอนว่ามัน customize ได้ก็มีจุดเด่นของรุ่นนี้คือในเมื่อเป็น จอแบบดิจิตอลนะครับเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับจุดหลักๆเขาคือเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่า gauge design นะครับเขาจะรูปแบบเกจกดเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีถามว่าแบบวงกลม แบบวงกลมคือที่เราเห็นนะคือมาตรวัดต่างๆก็จะเป็นแบบทรงกลมที่เห็นบางคนบอกเอ๊ะบาร์นี่คืออะไรฮะลองดูนะฮะ บาร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาตรวัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็ความเร็วเนี่ยเป็นแถบอยู่ข้างๆนะฮะ ผมถามว่าเขามีไว้ทำไมเนี่ยมันเป็นกลมๆไม่ดีกว่าหรอมันบอก คนอาจจะไม่อยากเห็น รอบเครื่องยนต์หรือว่าความเร็วมากมายนะฮะ อาจจะให้ตรงกลางเป็นการแสดงผลแบบความบันเทิงมั่งหรืออาจจะเป็นระบบ Navigator บ้างอะไรเงี้ยถ้าทำได้เพราะไหนๆจอมันละเอียดอย่างนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะ ลองทำให้จอดิจิตอลเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่มัน หลากหลายขึ้นหน่อยอย่างหลักในผลแล้วหลักๆมันอยู่แค่การรูปแบบวงกลมหรือว่าแถบบาร์ตั้งๆถ้าลองเพิ่มลูกเล่นมากกว่านี้อีกนิดผมว่า รถคันนี้เนี่ยจะทันสมัยไม่แพ้รถยุโรปราคาแพงเลยครับอีกอุปกรณ์หนึ่งที่เขาติดตั้งมานานแล้วนะเขาเรียกว่า Honda Lane Watch คือเขาจะมีกล้องอยู่ที่ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะฮะเขาจะเปิดทำงานเมื่อบนจอนะเมื่อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอืม เพื่อเราเห็นมุมมองด้านซ้ายมากขึ้นแต่ถ้าใครไม่อยากเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีปุ่มตรงก้านของชุดไฟนะฮะตรงปลายของก้านเนี่ยแค่กดใช้งานก็ได้มันก็ทำงานเหมือนกันเป็น Honda Lane Watch นะเป็นสิ่งที่ Honda ติดตั้งมาหลายรุ่นละรุ่นนี้ก็ยังเอามาให้ผมมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาอยากให้เขาเพิ่มเข้ามาคืออะไรมั้ยคือกล้องมองรอบคันนะฮะ คือกล้องมองรอบคันเนี่ยเขาบอกสำคัญยังไงผมว่ามันสำคัญตรงเวลาเราจอดรถ เราไม่ได้เห็นแค่ข้างหลังอย่างเดียวนะเราเห็นข้างๆสมมติใครจอดเข้าซองในห้างอะไรเงี้ยข้างหน้าเราหน้าพ้นไหมอะไรเงี้ยถ้ามีกล้องมองรอบคันเนี่ยมันจะทำให้มุมมองมันครบครันยิ่งขึ้น ซึ่งผมขอพูดตรงว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แม้แต่คู่แข่งเขาก็ใส่มานะ หรือบางคันยี่ห้อคู่แข่งที่เขาราคาย่อมเยาวกว่านี้เขาก็ติดตั้งมาให้นะ ก็ถือว่าโอเคก็ มีให้เท่านี้มีแต่ซ้ายกับด้านหลังนะฮะ ข้างหน้าข้างขวาไม่มีนะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดสังเกตเราที่เรารู้สึกว่าน่าจะเพิ่มมาให้สักหน่อยนะก็จุดหนึ่งที่หลายคนวิจารณ์กันในโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าเขาไม่มีแอร์ด้านหลังคือเขาไม่มีแอร์หลังแต่เขามีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้นะฮะ คือการมีแอร์ด้านหลังเนี่ยมันต้องโยงท่อแอร์มาด้วยเนาะก็ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปแต่ก็แล้วแต่รถแต่ละคันจะติดตั้งมาหรือไม่นะฮะ แต่ว่า Honda ปกติมีไหมถ้า crossover มีแน่ แต่ว่าที่มีแน่ๆอีกอย่างคืออะไรฮะคือรุ่นน้องของเขาไง City Hatchback อี เอช อี วี ถ้าไม่ใช่ อี เอช อี วี ไม่มีนะฮะ และเป็นรุ่น Hybrid เขามีให้รุ่น Hatchback ใส่เขาเห็นว่ารถ Hatchback ใส่ใช้พื้นที่เยอะขึ้นมากขึ้นมั้ง เขาเลยใส่เพิ่มเข้าไปให้แต่ว่าพอเป็น Civic ตัวนี้กลับเป็นช่อง ยู เอส บี นะไม่มีแอร์หลังมาให้ แต่ถามว่าความเย็นการให้ความเย็นเนี่ยก็ทั่วถึงดีนะครับ หรือว่าถ้าคนข้างหลังไม่ใจร้อนเกินไปหรือว่าขี้ร้อนมากเกินไปแล้วข้างหน้าเขาเปิดแอร์แบบเผื่อแผ่ช่องแอร์กันมากพอก็น่าจะ ให้ความเย็นได้โอเคในระดับหนึ่งแล้ว แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมขอวิจารณ์ต่อแล้วกันว่า สิ่งผมอยากให้มีแต่กลับไม่มีเนี่ยเรื่องช่องแอร์ผมอาจจะไม่มาเท่าไหร่ นะ ผมกลับรู้สึกว่าน่าเสียดายที่เขาไม่มี เบาะหลังพับได้นี่ผมก็รีวิวไปแล้วตอนหนึ่งตอนรีวิวกับรถนะฮะแต่พอมาขับและใช้งานเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ารถที่มีความยืดหยุ่นและหลากหลายและใช้งานดีๆแบบเนี้ยคิดดูว่าถ้าเบาะเขาเบาะหลังเขาพับได้เนี่ยเขาจะเพิ่มอรรถประโยชน์ได้แบบเยอะเลย เช่นบุคคลจะซื้อแบบของทรงยาวๆเป็นผ้าหรือเป็นวัตถุแผ่นอะไรใหญ่ๆเนี่ย คือถ้าเป็นซีดานอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง นะก็ต้องพาดเบาะหลังเอาหรือว่าใส่ให้พอดีในส่วนสัมภาระท้ายนะฮะแต่ถ้าเราพับเบาะหน้าเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มอรรถประโยชน์ได้ดีมากอย่างที่ผมว่านะครับ ซึ่ง ถ้าดูข้อมูลเนี่ยสเปคของต่างประเทศเขาพับเบาะได้นะพับแยกด้วยถ้าจะพับเบาะเนี่ยต้องเป็นแฮชแบ็กเท่านั้น ซีดานจะพับไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็น Civic รุ่นที่แล้ว City ก็ตาม ซีดานที่พับได้ของ Honda มีแค่ Accord นะฮะแต่เป็นการพับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพับแยกไม่ได้อีกต่างหากนะฮะ ก็โอเคเป็นจุดที่ว่าเออถ้า นะมีให้ซะหน่อยก็น่าจะเพิ่มอรรถประโยชน์ได้ดีมากนะครับผมเหตุผลของความเหมาะสมต้นทุนหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่ก็เป็นจุดสังเกตว่าบางอย่างถ้าเพิ่มมาอีกเล็กน้อยเนี่ยรถคันนี้จะยิ่งครบเครื่องกว่าเดิมแน่นอนครับ อ่า เอาละฮะนี่คือการนำเจ้า Civic มาขับบนถนนจริงนะครับผมขอรูปร่างตัดความเลยแล้วกันว่าสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกในว่ารูปร่างของเขาเนี่ย รูปทรงเขาถือว่ามีการพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมนะฮะมีความ ไม่จำเจกับรุ่นที่แล้วพูดง่ายๆคือบางคนจะบอกว่าเอ๊ะสวยหรือไม่นะหรือว่าแบบรุ่นที่แล้วดูโฉบเฉี่ยวกว่าหรือเปล่าผมอยากจะบอกว่ารูปร่างเขาสวยคนละแบบแล้วก็น่าจะถูกใจใครหลายคนนะฮะอย่างที่สองเลยแน่นอนฟันธงคือห้องโดยสารสวยงามแล้วก็มีความ luxury ขึ้นมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับข้อดีที่เพิ่มเข้ามาอีกอันหลังจากเราขับมาแล้วผมรู้สึกว่าอย่างแรกคือการขับขี่ในช่วงล่างเขาพัฒนาให้มีความ นุ่มนวลแล้วก็มีความหนึบแน่นที่เหมาะสมขึ้นอย่างที่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์เขามีบล็อกเดียวแล้วเขาจะสามารถปรับให้ช่วงล่างและการตอบสนองเนี่ยเหมาะสมกับสมรรถนะของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้ามากขึ้น ลักษณะของเขาเนี่ยจะไม่ใช่หนึบและแข็งกระด้างนะครับอย่างที่เราว่าเขาจะมีความนุ่มนวลและหลากหลายอัตราเร่งเนี่ยถือว่าน่าพอใจทีเดียวรถสามารถรองรับได้สบายดีทีเดียวนะครับนี่คือจุดที่สองคือช่วงล่างและการบังคับควบคุม คนถามเรื่องเรื่องสมรรถนะเป็นไงสมรรถนะผมว่าน่าจะยังทำได้ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแม้แรงม้าเขาจะเพิ่มขึ้นห้าตัวแรงบิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เครื่องยนต์กลไกเนี่ยเขาจะมีการระบบแปรผันอะไรมากขึ้นแต่แท้จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาไม่ใช่เรื่องของสมรรถนะที่ดุดันอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือการใช้งานที่ยืดหยุ่นและก็เรียบเนียนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการ kick down ยาวๆหรือว่าการใช้งานด้วยความเร็วต่ำแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วเข้าไปเนี่ยผมพบว่า Civic รุ่นนี้เนี่ยทำได้แนบเนียนแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วอย่างชัดเจนส่วนในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็ต้องอดใจรอนิดนึงเราจะมาทดสอบวัดสมรรถนะดาต้อนในโอกาสต่อไปแต่ในเบื้องต้นผมว่านี่คือซีดานที่มีความสดใหม่และมีความลงตัวในหลายด้าน เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับ Honda Civic รุ่นล่าสุดคันนี้ครับ